โอเค ดูง่ายหน่อยไฟมันสว่าง
สวัสดีทุกคนเลยนะครับ
ตกใจหมด อย่าท้าหำครับเอ้ยอย่าหาทำ
<laughs> วันนี้เป็นไงน้องๆเรียกร้องพี่เอเคซี่เบเกอร์ทำไมไม่เอา RSV4 เมื่อกี้บ้างครับนี่ไงครับตอนแรก กลับเดิมแล้วนะตอนนี้กลับมาเป็น สภาพ racing อีกแล้ว <laughs> ดู นี่วันนี้แค่เอารถออกมา warm นะเนี่ย warm
ปวดหลัง
<laughs> อ๋อปวดบั้นเด้าปวดเอว
ใช่มันใช้เอวเยอะไปหน่อย
อาจารย์
โอ้ลืมไปต้องเอาขาตั้งขึ้นก่อนไม่งั้นไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ขาไม่ถึงครับเตี้ย
ให้ผมไปเตะให้ไหมล่ะ
ได้แล้วครับ
อ๋อได้อยู่นะโอเค ท่าสวยท่าสวย <laughs> Let's go
นำไปเลย
ฮะนำเลยเหรอ โอเค เดี๋ยววันนี้เส้นทางเราก็คือเดี๋ยวเราจะไปทางแคราย นะถ้าเกิดไปพระราม7แล้วไปออกพระราม5เดี๋ยวป้ากับ กวนลูกเสือ เพราะฉะนั้น
เสือด้วย ลบหลู่เหลือเกินเนี่ยเรียกเขาคนลูกเสือ
ก็ไม่รู้เจอไม่เจอไม่รู้แต่ว่าเราไปทางแครายดีกว่า เดี๋ยวพอตรงไปนี่เจอที่ยูเทิร์นแครายแล้วก็ยูเทิร์นนะครับ เราออกแครายออกพระราม5แล้วก็ ไปขี่ warm รถกันที่ ถนน3021หรือที่น้องๆเรียกกันว่า346นั่นเอง
ชาโดที่เสียงดีนะครับแต่ฟังไม่รู้เรื่องเลยโอ้โหพ่อ
<laughs> เอานะ เสียงกำลังเพราะเสียงกำลังเพราะไม่ดังเกินไป
น้องๆอยากดูความหล่อของการใส่ชุดเลสสุดก็ดูได้เลยนะ
ไอ้ยา
เป็นไงครับ สุดยอดนะ
เป็นไงเป็นไงสุดยอด
แอด
<laughs> คุณลุงฮะระวังเอวเคล็ดนะฮะคุณลุง
เราไปทางไหนครับเนี่ย
ตรง ผ่านแยกเกษตรและยูเทิร์นนะ
เคครับ
เป็นไง <laughs> S2 ก็วิ่งชิวๆกับเขาได้เหมือนกันนะ ไม่ต้อง <laughs> แน่แน่
โอ้ยแค่นี้ก็สบายใจแล้ว เมื่อกี้ที่บิดไปนี่คือกินน้ำมันประมาณ20 ลิตรนะครับน้องๆ
โอ้โห พี่เอสายป่วน ว่าจริงๆน่าเข้าข้างในนะ ลืม
เป็นคนดีจังเลยวิ่งข้างนอกเนี่ย
มันมีทางเข้าป่ะ นี่ไงข้างหน้ามีทางเข้า
วันนี้ผมเพิ่งไปเห็นข้อกฎหมายมาครับ
ออกซ้ายครับออกซ้าย
ยูเทิร์นใช่ไหมครับ
ถั่วต้ม
จริงๆต้องบอกว่าที่ใส่เลสสูทนี้ไม่ได้จะเอาเท่อะไรหรอกนะ เอาความปลอดภัยล้วนๆครับ
<laughs>
เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันค่อนข้างที่จะเย็นนะครับก็เลยใส่ชุดสูทได้
ใช่ไหมใช่ไหมหิมะตกอยู่ปะเนี่ย
อะไรนะฮะ
หิมะเกือบจะตกแล้วเนี่ยเย็นขนาดเนี้ย
ไอ้ยา ไอ้ยานี่คือฟังไม่รู้เรื่องนะ
<laughs> หิมะหิมะ หิมะกำลังตกต้องทำท่าด้วย
อะไรวะ
<laughs> หิมะ
อ๋อหิมะตก
snow snow
ประเด็นคือไม่คิดว่าพี่ดอนเขาจะเล่นมุกนะครับน้องๆครับ
เออช่างแม่งมันปักตั้งแต่ <laughs> คำแรกเลย อันนี้มันอะไรวะวัดเสมียนนารี ไม่ใช่ไม่ใช่ไปแยกหน้าครับ ตอนนี้ก็ warm เครื่อง warm ยางไปก่อน ชิดซ้ายนะครับ
ครับผม แค่ยูเทิร์นน้ำมันก็หมดไป30 ลิตรแล้วครับ
<laughs> มันจะกินอะไรขนาดนั้นวะ
รถมันแรงครับ
น่า โอ้แรงจัด
ใช่
นี่เปลี่ยนยางอะไรมาเนี่ย
อ่ะ
ความร้อนเท่าไหร่เฮ้ยไม่เยอะ
จริงเหรอ อากาศมันเย็นด้วยละมั้ง รอ อันนอ รอด้วย
ทันไหมไม่ทัน
ไม่ทันหรอก
เดี๋ยวเราถึงแยกแครายแล้วเลี้ยวซ้ายไม่ต้องขึ้นสะพานที่สองนะฮะ สะ
นำเลยครับ
พานแรกขึ้น
I don't know
อธิบายอยู่นี่ไง
โอเค อ๋อนี่เดี๋ยวเจอหนึ่งสะพานก่อนใช่ไหม
ใช่หนึ่งสะพานแล้วก็สะพานที่สองชิดซ้าย
โอ้ sorry ครับ
แหมไอเราก็นึกว่าไฟเขียวตกใจเลย
ใช่ ดูสตาร์ทมา91เลยอ่ะ
อะไรนะ
สตาร์ทมา91เลยอ่ะ
อ๋อนิดเดียวไป ลมไม่ค่อยเย็นเหมือนเมื่อวันซืนนะ แต่วันนี้ก็
อะไรนะ
ลมไม่ค่อยเย็นเหมือนเมื่อวานไง
ใช่เมื่อวานเย็นมาก
เมื่อวานเย็นกว่า
แต่วันนี้ก็ยังได้อยู่นะ
ก็พอได้พอได้ เฮ้ยโย อ๋อยังอยู่โอเค